เดี๋ยววันนี้ฮะเราจะมาเริ่มปลูกข้าวกันฮะแล้วเราจะมาเปิดใช้งานห้องข้างหลังตัวนี้กัน ซึ่งมันเป็นห้องที่ว่าแบบมหัศจรรย์มากดูนะดูนะดูนะจึ๊บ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 เฮ้ยมันคือเวทมนต์นั่นแหละ <coughs> นั่นแหละฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่รังสีกันต่อนะฮะซึ่งซีรีส์อันนี้ฮะเป็นซีรีส์ Minecraft Mod Pack นะหรือ FTB Genesis นั่นเอง ซึ่งข้างนอกตรงนั้นเนี่ยฮะมันจะมีรังสีอยู่ อันเนี้ยเราอยู่ภายในฐานทัพของเรายังปลอดภัยอยู่เห็นป่ะฮะนี่ยังมีพื้นที่สีเขียว แต่ข้างหน้าตรงนั้นเนี่ยฮะเห็นป่ะฮะข้างหน้าสีเขียว อ่าใช่ฮะแถวนี้ monster เยอะมากนะฮะแล้วอันนี้คือผล ผลเวรกรรมจากคลิปที่แล้วนะอยู่ดี monster มันขุดขึ้นมาบล็อกได้ไงก็ไม่รู้น่ากลัวน่ากลัว นี่ข้างหน้าตรงนี้ฮะมันเป็นพื้นที่รังสีอย่าออกไปเด็ดขาดโอเคป่ะอันนี้เราอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะฮะดังนั้นน่าจะยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมแถวนี้มั้งนะฮะอ่ะเท่าที่รู้ๆนะฮะเท่าที่เรารู้ข้างล่างตรงนี้นะฮะ ข้างล่างตรงนี้นะฮะให้ดูให้ดูให้ดู เออนั่นแหละนั่นแหละ เข้าใจยังเออนั่นแหละ <laughs> ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยหนีหนีกลับหนีกลับเข้าไปในบ้านดีกว่านะฮะมาเปิดสมุด quest กันดีกว่านะคือข้างล่างตรงนั้นนะฮะมันมีเหมืองอยู่เป็นอะไรที่เลวร้ายมากมาเปิดสมุด quest กันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยฮะแหล่งอาหารของเราเนี่ยค่อนข้างขาดแคลนโอเคป่ะตอนนี้เราไม่มีอาหารแล้วนะครับดังนั้นเราจะต้องทำ quest อันนี้ฮะดินที่เหมาะสมฮะเราจะมาเริ่มทำฟาร์มกันนะฮะแต่ว่าไหนดูซิดินส่วนใหญ่เนี่ยฮะมันได้รับรังสีแล้วคราวนี้เนี่ยดินมันเอามาปลูกไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องเอาดินเนี่ยไปล้างน้ำก่อนโอเค อ่ะได้ฮะเราต้องเอาดินไปล้างน้ำซึ่งดินหรือ salted นี่ฮะเป็นตรงนี้ได้ไหมเราขุดจากตรงนี้อ่ะโอเคฮะคือเข้าใจไหมผมไม่อยากออกไปข้างนอกเพราะว่ามันอันตรายดังนั้นเราก็จะขุดพวกบล็อกดินจากนี่บล็อกดินใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคฮะเราก็จะเอา dry salt นะฮะจากตรงนี้โอเค น่ากลัวผมเนี่ยได้ยินเสียงป่ะ what มันมีเสียง creeper ด้วย มีเสียง creeper ด้วยโอ้แม่เจ้าน่ากลัวแป๊บหนึ่งนะอันนี้เราต้องใช้ที่ขุดขุดมันจะเร็วกว่าใช่ไหมฮะแล้วที่ขุดเราก็พังไปแล้วนะฮะข้างล่างมันมีปาร์ตี้อะไรเกิดขึ้นเนี่ย <laughs> ข้างล่างมันมีสิ่งมหัศจรรย์อยู่นะฮะเราอย่าไปลงข้างล่างเด็ดขาดนะฮะนี่เราเก็บ dry salt จากตรงนี้ดีกว่านะฮะเก็บเกลือจากตรงนี้อ่าเป็นดินที่ว่ามีกัมมันตรังสีเก็บจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเขาบอกว่าให้เอาไปหย่อนไว้ในน้ำถูกต้องป่ะฮะคือเราจะต้องเอามาวางไว้ในน้ำแบบนี้นะฮะนี่ไงโอเคฮะแล้วมันก็จะกลับมาเป็นดินแบบนี้นะฮะเราก็สามารถขุดแบบนี้ได้โอเค ได้ quest เรียบร้อยนะฮะดินที่เหมาะสมรับของรางวัลปิ้วปิ้วโอเคยอดเยี่ยมฮะตอนนี้เราก็ได้ดินมาค่อนข้างเยอะแล้วนะดังนั้นฮะเรามาทำการปลูกพืชกันดีกว่าซึ่งเอ่อซึ่งเราจะต้องทำฟาร์มใต้ดินนะฮะตอนนี้เราไปดินเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นฮะเราต้องไปหาน้ำ เราต้องไปทำใต้ดินใช่ไหมอ่ะโอเคฮะเขาบอกว่าทำฟาร์มใต้ดินก็ใต้ดินทำฟาร์มใต้ดินเถอะรู้สึกข้างบนตรงนี้มันอันตรายเหลือเกินผมไม่อยากจะตื่นเต้นกับชีวิตนะฮะไปดีกว่าแล้วเพื่อเป็นการลดความตื่นเต้นนะฮะเราจะเอาแมวมาไว้บนหัวนะฮะแมวเป็นเครื่องรางแห่งความโชคดีโอเคป่ะเหมือนแบบมันจะมีแมวกวักถูกต้องป่ะอันนี้หลอดกวักนะฮะอันนี้แมวชื่อหลอดโอเคฮะเราจะต้องทำฟาร์มใต้ดินนะฮะซึ่งเราจะต้องหาแหล่งน้ำเราจะไปหาแหล่งน้ำได้จากไหนจริงๆเราปลูกพืชโดยไม่ต้องใช้น้ำก็ได้นะฮะเราก็วางดินแบบนี้นะฮะแล้วเราก็พรวนดินฟึบ สภาพแวดล้อมเนี่ยฮะมันยังเลวร้ายเกินไปที่จะปลูกพืชนะฮะฉันจะต้องเช็คข้อมูลการเดินทางสักหน่อยละไหนดูซิทำฟาร์มใต้ดินแล้วก็อ่าน quest ต่อไปฮะ quest ต่อไปก็คืออืมอันอันนี้ quest ยังไม่ได้แปลนะฮะคือเขาเพิ่งแปลเสร็จถึงทำฟาร์มใต้ดินขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะก็เหมือนกับว่าสถานที่เนี่ยฮะมันดินมันไม่ค่อยจะอำนวยความสะดวกสักเท่าไหร่อะนะแต่อย่างน้อยเราก็สามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับคือดินมันไม่ต้องดีมากปลูกต้นไม้แล้วเราจะปลูกต้นไม้ได้ยังไงอ่ะคือผมอยากจะปลูกต้นไม้เข้าใจไหมแต่ว่าตอนนี้ฮะเรายังไม่มีต้น sapling เลยเรายังไม่มีต้นอ่อนเดี๋ยวออกไปหาต้นอ่อนแป๊บนึงแล้วกันนะฮะอันนี้เรามีแอปเปิลทองก็ กินกินไปเถอะนะฮะเกะกะช่องเก็บของเออไปไป เพิ่มเลือดเถอะฮะเพราะว่าเราจะออกไปข้างนอกนะฮะมันเลวร้ายมาเรามาตัดไม้ทำลายป่ากันดีกว่าซึ่งเราก็มีขวานจำนวนหนึ่งนะฮะเรามาหาต้นอ่อนกันดีกว่าฮะภารกิจตอนนี้เฮ้ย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 มันมีตัวอะไรกำลังขุดบล็อกมันอย่างที่บอกมันมีตัวที่สามารถขุดวางบล็อกเองได้ด้วยนะฮะอันตรายแต่ว่าตอนนี้ฮะนี่เราตัดไม้ก่อนโอเค ผมไม่รู้หรอกว่าต้นไม้อันนี้เนี่ยมันจะให้ต้นอ่อนเราบ้างหรือเปล่าแต่เราก็จะหานะฮะ
Five minutes later.
สรุปเราได้ต้นอ่อนไหมโอเคฮะยินดีด้วยฮะเราได้ต้นอ่อนมาแล้วตบมือสิครับ แล้วคำถามระดับชาติแล้วเราจะปลูกต้นไม้ยังไงคือเราต้องออกไปข้างนอกแล้วก็แบบอ๋อ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าถ้าเกิดเราจะปลูกต้นไม้ณบริเวณตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ฝากไว้แบบนี้เออชั่วคราวเออแป๊บหนึ่งนะลองลองลองดูก่อนลองดูคือหลังคามันก็ค่อนข้างสูงระดับหนึ่งก็น่าจะปลูกต้นไม้ได้แหละมั้งนะฮะเรากดชิปได้ไหมฮะเอ้ย จะตกใจอะไรวะเนี่ยคือบางครั้งเราเจอ monster ข้างนอกมันก็หลอนๆนะคือเป็นคนที่แบบเล่นเป็นคนเล่นเกมผีไม่ได้นะครับผมเล่นเกมผีแล้วก็น่าจะแบบเออลองลั่นบ้านขออภัยคนตัดคลิปจริงๆนะขอโทษครับ <laughs> โอ้วีเฮ้ยมันดีเอ้ยโอเคนะพอตัดพอตัดหมดปุ๊บแล้วต้นไม้มันก็แป๊บหนึ่งนะกึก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 โอเคฮะแล้วดูนะเราตัด คือมันต้องค่อยๆทุบทีละบล็อกกันแหละโอเค นี่ฮะแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็อย่างนี้แล้วก็แบบนี้แล้วมันก็ปุ๊บอ่าโอเคเลิศมากนะฮะเราฝากต้นไม้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเราได้ไม้แล้วตึ๊บตึ๊บตึ๊บและในขณะเดียวกันฮะตอนนี้นี่ แป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้เรามีไม้ค่อนข้างเยอะแล้วถูกต้องป่ะฮะเราก็สามารถทำพวก charcoal เพิ่มเติมได้นี่เราก็เอา charcoal มานะแล้วเราก็เอาไม้มาเผาแบบนี้โอเคยอดเยี่ยมฮะแล้วเราก็จะได้พวกถ่านมาเพิ่มเติมเผื่อต้องใช้ในการแปะพื้นที่รอบนอกให้มันสว่างอะไรอย่างงี้ไงเอ้ยฉลาด monster จะได้เกิดน้อยๆนะฮะเราเกลียด monster ซึ่งวิธีการหา sapling เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วหายังไงแต่ว่าเราก็หา sapling ด้วยวิธีนั้นแหละฮะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วเราก็มี sapling อย่าง ต้องประหยัดนิดนึงอ่ะ เออแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ทำไมมันมีค้างคาวเกิดขึ้นภายในพื้นที่แห่งนี้ด้วยอ่ะ เรามาทำ quest ต่อไปกันดีกว่านะ ซึ่งตอนนี้ฮะเราก็มี bone meal แล้วใช่ไหม Some bone meal would make this process a lot faster ในการเก็บ โอเคฮะ คือเรามี bone meal นะฮะ แล้วหลังจากนั้นฮะ เราก็จะได้มีปุ๋ยอีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเห็นปะนี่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 ฐานของเรามันประกอบไปด้วยอะไรฮะ มันคือขนแกะใช่ปะเฮ้ย ขนแกะใช่มันคือขนแกะคิดอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าทำไมมันทำไมมันมีถ้ำอยู่ตรงนี้ด้วย เอ้ยเดี๋ยว <laughs> มันมีถ้ำอยู่ตรงนี้ด้วยโอเคฮะ ซึ่งถ้าซึ่งเราขุดแบบนี้มันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมอ่ะ ขออนุญาตขุดหน่อยนะครับ ยืมยืมหน่อยยืมขนแกะหน่อยเดี๋ยวค่อยเอามาคืนนะฮะอนาคตเราน่าจะมีขนแกะเพิ่มเติมแหละมั้งขออนุญาตนะฮะขอขุดแป๊บหนึ่งนะฮะจึ๊บโอเคฮะจริงๆเราไม่ควรจะเจาะฐานตัวเองด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่านิดนึงนิดนึงนะฮะเพื่อความสะดวกสบาย <laughs> ในการอัดคลิปโอเคป่ะคือถ้าเกิดสมมุติเราออกไปข้างล่างอะไรประมาณนี้เราอาจจะโดนรังสีได้ คือในเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย อย่าออกไปนอกฐานเด็ดขาดนะฮะอย่าเจาะด้วย ซึ่งเราก็จะทำเตียงแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบนี้ เอ่อแบบนี้โอเคตบมือสิครับรออะไร ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมันอันตรายถูกต้องป่ะดังนั้นฮะเตียงคือสิ่งที่ดีที่สุดฮ่า โอเค ตอนเช้าเรียบร้อย เราควรจะทำเตียงตั้งแต่ episode แรกๆปะเออเราจะมานั่งทนช่วงเวลากลางคืนทำไมบางครั้งก็งงตัวเองเหมือนกันนะฮะดื่มน้ำนิดนึงนะฮะอย่าลืมนะฮะดื่มน้ำเยอะๆเมื่อทุกคนตื่นมาปุ๊บเราก็ควรที่จะดื่มน้ำนะฮะดังนั้นเราก็จะดื่มน้ำนะดื่มดื่มดื่มให้อิ่มเลยนะฮะเออให้ปวดฉี่ให้ปวดฉี่กันไปข้างหนึ่ง <laughs> ถ้าเกิดเราดื่มน้ำเกินจะเป็นไรไหมขอลองดูแป๊บนึงนะฮะ วุบอารมณ์ประมาณเหมือนแบบ กระเพาะปัสสาวะรั่วอะไรเงี้ยโอเคฮะดื่มน้ำเยอะเกินไม่ไม่เป็นผลเสียนะฮะ ในโลกแห่งความเป็นจริงดื่มน้ำเยอะเกินก็ไม่ดีโอเคป่ะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาใช่ไหมว่าต้องดื่มน้ำเยอะๆแต่จริงๆถ้าดื่มน้ำเยอะเกินเนี่ยเออมันจะบวมเกินไปนะฮะสาระแป๊บหนึ่งดิแล้วเราจะปลูกข้าวยังไงฮะเราต้องปลูกไงเราทำ farmland ได้ป่ะแป๊บหนึ่งนะฮะ farmland เราสามารถทำ farmland ได้ไหมฮะคือผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถทำ farmland แบบนี้ได้หรือเปล่าแต่เราก็จะทำนะเพราะว่าเพื่อแหล่งอาหารที่ดีของเราดังนั้นฮะเราก็จะเอาดินมาใช่ป่ะแล้วเราก็ craft แบบนี้นี่แล้วเราก็ได้ farmland ฟึบโอเคปับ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 ชั่วคราวระดับหนึ่งแล้วกันฮะแล้วเราก็จะมาปลูกพืชชั่วคราวกันแถวนี้แป๊บหนึ่งคือเข้าใจไหมเรายังไม่มีแหล่งน้ำดังนั้นเราก็ควรที่จะ ปึ๊ก อ้าว จบกัน <laughs> ปลูกไม่ได้เหมือนกับว่าสภาพแวดล้อมข้างนอกตรงเนี้ยฮะมันยังเลวร้ายเกินไปที่จะปลูกพืชมันไม่ให้ปลูกจริงๆอ่ะตายเถอะแล้วเราจะปลูกยังไงเนี่ยมี quest อันนี้ฮะการซ่อมแซมฉุกเฉินการซ่อมแซมฉุกเฉินพูดไม่ค่อยจะชัดแล้วพูดไม่ค่อยจะชัดแล้วนะเหมือนกับว่าเป็นการค้นพบที่เลวร้ายมากสภาพแวดล้อมมันยังเลวร้ายเกินไปที่จะปลูกพืช มันช่างเป็นข่าวร้ายซะเหลือเกินดังนั้นฮะเราจำเป็นที่ต้องใช้ simulation matrix โอ้มันคืออะไรซึ่งการเปิดใช้งาน simulation <laughs> ซึ่งการเปิดใช้งาน simulation matrix อันนั้นเราสามารถสร้างไบโอมทางคอมพิวเตอร์เพื่อ มันทำให้ เอ่อทำให้สภาพแวดล้อมมันปลูกพืชได้อย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเราจะต้องไปการซ่อมแซมฉุกเฉินก่อนโอเคนะฮะซ่อมแซมฉุกเฉินซึ่งการซ่อมแซมฉุกเฉินอ่ะ quest อยู่ข้างล่างตรงนี้ฮะโอ้โหมาอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยซึ่งตอนแรกเนี่ยฮะเราจะต้องมีเครื่องทำไฟฟ้าก่อนไม่ต้องตื่นตระหนกไปเรามีแผนสำรองสำหรับกรณีไฟดับด้วยเหมือนกันซึ่งบริเวณด้านล่าง task screen จะพบกับกล่องเก็บของเอ่อเป็นเครื่องปั่นไฟฟ้าฉุกเฉินโอ้โอเคนะฮะเหมือนแบบถ้าเกิดแบบเกิดเหตุบึ้มๆอะไรประมาณเนี้ยมีของฉุกเฉินอยู่นะฮะซึ่งเขาบอกว่าด้านล่าง task screen มันจะมีไอ้ผมรำคาญไอ้เจ้า ไอ้เจ้า แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะฮะขอทะเลาะกับ ไอ้เจ้า นี่ แป๊บหนึ่งนะฮะรำคาญรำคาญโอเคเขาบอกว่าด้านล่าง task screen เนี่ยฮะมันมีกล่องเก็บของโลหะอะไรบางอย่างดังนั้นเราก็ทุบออกมานะฮะแล้วก็มีโอ้โอเค มันมันมีอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์สำหรับฉุกเฉินนะฮะซึ่งเขาก็มีโอเคฮะเขาก็มีของอะไรให้เราซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละอันคืออะไรนะเราก็แปะ task screen ไว้เหมือนเดิมก่อนแล้วกันโอเคแล้วเราก็ได้เครื่องปั่นไฟมานะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรที่ไม่รู้เรื่องเลยอย่างที่บอกฮะ modpack อันนี้เป็น modpack ที่ค่อนข้างยากใครที่ไม่เคยเล่น modpack มาก่อนก็ <laughs> ขอให้สนุกแล้วกัน modpack นี้ยากจริงๆอ่ะแค่รับของรางวัลนะฮะแล้วก็มี ถังเก็บน้ำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะฮะซึ่งของในตัวเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะดีดีดีจริงๆฮะฝากไว้ก่อนซีรีส์โลกนี้มีแต่รังสีเนี่ยฮะเป็นซีรีส์ที่เล่นค่อนข้างยากแล้วก็น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจถูกต้องป่ะฮะดังนั้นถ้าเกิดใครที่โหลด modpack อันนี้นะฮะเวลาเล่นเยอะๆก็อย่าลืมถนอมสายตากันด้วยละกันฮะแว่น Ophtus ฮะช่วยในการถนอมสายตากรองแสงสีฟ้าโดยที่แว่นที่ผมใส่อยู่อันนี้ฮะเป็นแว่น Hover สองจุดศูนย์นะฮะเป็นแว่นใหม่ล่าสุดจากทาง Ophtus ซึ่งมันก็มีความบางมีความ modern ใส่สวยงามแล้วก็แบบเนาะพอใส่แล้วมันก็ดู smart และที่สำคัญฮะมันสามารถบิดงอได้นี่บิดงอให้ดู เห็นป่ะฮะเห็นไหมเห็นไหม ซึ่งก่อนหน้านี้ฮะ Ophtus เขาก็มีแว่น Hover มาแล้วถูกต้องป่ะแต่อันนี้ฮะมันเรียกว่า Hover สองจุดศูนย์ เพราะนั่นแหละฮะมันเป็นวัสดุใหม่ซึ่งวัสดุอันนี้เนี่ยฮะมันเป็นวัสดุเดียวกันกับที่ทำเหล็กดัดฟันซึ่งแน่นอนฮะมันจะไม่ทำให้ระคายเคืองผิวแน่นอนใส่นานๆใส่คู่กับหูฟังเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรซึ่งไอ้เจ้าแว่น Hover สองจุดศูนย์ อันนี้เนี่ยฮะใส่เล่นเกมก็ได้ใส่ในชีวิตประจำวันก็ดีซึ่งถ้าเกิดสมมติใครสนใจแว่นตัวนี้ฮะรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับพร้อมโค้ดส่วนลดพิเศษครับใช้โค้ดส่วนลดผมนะฮะเขาจะได้จ้างผมต่อเย้เขาบอกว่าในถังอันนี้เนี่ยฮะมันมีน้ำหลงเหลืออยู่ในน้ำมันมีอะไรมันมันมีอะไรในนี้มันน่าจะเป็นน้ำของเหลวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ใช้ในการปั่นไฟแหละมั้งนะฮะไม่รู้แหละเราฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันซึ่งเราก็จะต้องทำ quest อันนี้ก่อนนะฮะเออเริ่มการ reboot พลังงาน จาก quest ที่ระบุนะฮะคือตอนนี้เรามีเครื่องปั่นไฟฉุกเฉินอยู่ถูกต้องป่ะฮะนี่คือเครื่องปั่นไฟฉุกเฉินโอเคยอดเยี่ยมฮะซึ่งเราจะต้องเอ่ ออ่านแป๊บ ซึ่งเราจะต้องผลิตกระแสไฟฟ้านะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปแตะที่ touch screen คือเหมือนเราผลิตกระแสไฟฟ้าเสร็จปุ๊บแล้วเราต้องส่งไฟมาที่ไอ้เจ้าเครื่องตรงนี้ แล้วเราก็ต้องเชื่อมสายไฟด้วยเช่นกันโอเค แล้วก็ แอล วี connector เชื่อมสายไฟแล้วก็ให้มันมีหน้าตาลักษณะคล้ายๆประมาณแบบนี้อ๋อโอเคฮะขอบคุณที่บอกวิธีการทำ <laughs> ดีมาก ซึ่งไอ้เจ้า touch screen เนี่ยฮะดูจากแป๊บหนึ่งนะเขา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 ทำยังไงนะแป๊บหนึ่งนะฮะเขาเอาเครื่องมาวางไว้ประมาณแบบนี้โอเคแล้วหลังจากนั้นฮะเขาก็ L แอล วี connector วางแบบนี้อ่ะฮะ แล้วเขาก็เชื่อมสายไฟแบบนี้ เชื่อมไม่ได้นะฮะติดเอาใหม่แผนสองแผนสองเราจะเชื่อมยังไงดีฮะ เอาไว้แบบนี้แล้วกันเออประมาณแบบประมาณแบบ แบบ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 เอาแบบนี้นะฮะแล้วก็เชื่อมไว้ด้านข้างแบบนี้โอเคแล้วก็เชื่อมสายไฟแบบนี้อ่าเยี่ยมเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าแบบฉุกเฉินมันก็จะแบบน่ารักนิดนึงนั่นแหละฮะและหลังจากนั้นฮะไม่แน่ใจว่าเราจะต้องมาที่ task แล้วเราก็ เอ่อเริ่มต้นการ reboot ปะแล้วก็กดโอเค และหลังจากนั้นฮะนี่ไงเราจะต้องส่งกระแสไฟฟ้าเข้าไปเยี่ยมซึ่งจากบริเวณตรงนี้เนี่ยฮะเราจะต้องเอาถ่านใส่เข้าไปนี่ฮะเราเอาเราต้องเอาถ่านใส่เข้าไปใช่ไหมฮะอ่ะใส่ถ่านเข้าไปฮะยึบโอเคแล้วมันก็จะเริ่มผลิตกระแสไฟฟ้าแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ insulate หรือว่าแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเกิดสมมุติผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราเดินไปเราจะโดนไฟดูดป่ะแป๊บหนึ่งนะฮะเราจะโดนไฟดูดไหมหนึ่งสองสามหนึ่งสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไม่โดนไฟดูด โอเค เราไม่โดนไฟดูดนะฮะแต่ปัญหาคือเขาบอกให้เราใช้สายไฟ อันเนี้ยโอเคขออนุญาตขออนุญาตนะฮะเราเจอเราเจอปัญหาแล้วฮะเดี๋ยวตรงนี้ทุบก่อนทุบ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 นะฮะ เราจะต้องวางแบบนี้อ่ะเว้นข้างหลังไว้นิดนึงนะฮะเว้นแบบนี้ทำตามภาพเขาแล้วก็ต่อขึ้นมาข้างบน ฟืบ ฟืบแบบนี้โอเคแล้วก็แบบนี้นะฮะแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ต่อสายเข้าไปแบบนี้นะฮะแล้วก็อย่างนี้โอเค น่าจะได้แล้วล่ะเมื่อกี้ไฟไม่เข้า ใส่ถ่านเข้าไปใหม่นะฮะฟึบ ซึ่งมาดูกันนะฮะว่าไฟมันเข้าหรือเปล่าโอเคฮะไฟเข้ามาเรียบร้อยแล้วเยี่ยมแล้วคำถามคือเราจะโดนไฟดูดไหมถ้าเกิดสมมติเรามาอย่างนี้อาเต๋สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับ <laughs> โดนไฟดูดนะฮะดังนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งเราจะต้องใช้ถ่านค่อนข้างเยอะมากๆนะเนี่ยในการ reboot ใหม่อะไปหาถ่านเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งซึ่งเอาจริงเราก็มีพวกถ่านอยู่แล้วล่ะมาเดี๋ยวทำถ่านเพิ่มเติมฮะนี่ไงโอเคฮะเดี๋ยวทำอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำถ่านเพิ่มเติมรอสักครู่ ซึ่งอันนี้เราก็ได้รับของรางวัลนะฮะโอ้ถ่านฟรีขอบคุณมากนะฮะโอเคฮะเราก็เอาถ่านใส่เข้าไปไฟมันจะพอไหมฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนี่ยเนี่ยไฟมันจะพออยู่แล้วอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งฮะมาดูกันว่าถ้าเกิดเราทำ quest เสร็จเนี่ยฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพอเราได้ quest เริ่มต้นเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะสามารถเปิดใช้งาน พลังงานสู่สสาร ซึ่งระบบก็ reboot แล้วเออ quest ของเราก็เสร็จเรียบร้อยขอบคุณครับเอาถ่านออกมานะฮะสิ้นเปลืองเหลือเกินอ่ะตัวนี้เราก็กดรับของรางวัลปิ้วปิ้วขอบคุณครับ ซึ่งเราจะมาเปิดใช้ไอ้เจ้าห้อง Simulation Matrix กันนะฮะแล้วหน้าถัดไปก็ให้เราเดินไปที่ห้อง Simulation Matrix และหลังจากนั้น พอพลังงานเพียงพอปุ๊บ อะไรเนี่ย เราจะต้องทำอะไรกับพลังงาน แป๊บหนึ่งนะ เราจะต้องส่งพลังงานไปที่ห้อง What the Mail แป๊บหนึ่งนะฮะ เราต้องส่งพลังงานไปที่ห้อง Matrix อะไรเนี่ย ความเป็นจริงเสมือน อ่ะโอเคฮะ เราก็มาที่ quest ความเป็นจริงเสมือน คอวอาร์มอความ อ่ะนี่นี่นี่ quest อันนี้ฮะ ความเป็นจริงเสมือน กดไปปุ๊บ กดโอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ฐานเข้าไปเพิ่มฮะ ฟับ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 รอไปอีกฮะ ประมาณ หนึ่งแสน เค หนึ่งแสน เค อะไร ไฟอีกประมาณ หนึ่งแสนนะฮะ รอแป๊บหนึ่งหนึ่งแสนหน่วย ติ๊กตอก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 และตรงนี้ฮะเขาบอกว่าให้ไปที่ห้อง Simulation Matrix ไปแอบดูที่ห้องแป๊บหนึ่งนะฮะ คือจริง ๆ เราก็ไปแอบดูห้อง Simulation แล้วแต่เราใช้งานไม่เป็นอ่ะ มันคือห้องอะไรอ่ะนั่นน่ะห้องข้างหน้าตรงนั้นนะฮะเขาบอกให้เราไปที่ห้องข้างหน้าตรงนี้ มาแอบดูแป๊บหนึ่งนะฮะสวัสดีครับ <laughs> มันคือห้องอะไรใครก็ได้ช่วยบอกทีนะฮะ มาที่ห้องตรงนี้เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ฮะ นี่กระแสไฟฟ้าครบเรียบร้อย ครบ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 กระแสไฟอึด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  เย้ กระแสไฟครบเรียบร้อยฮะ เราก็กดเปิดการจำลองปุ๊บ แล้วเราก็กดปุ๊บแบบนี้ อู้ อู้ เฮ้ย what what the mail โอเค โอเคผม โอ้ ตบมือดิครับ รู้แล้วล่ะฮะว่าห้องนี้มันคือห้องอะไร คือมันมันเป็นห้องจำลองว่าแบบเฮ้ย เมื่อแบบอากาศมันยังดีอยู่อะไรอย่างนี้ แสดงว่าเราสามารถปลูกพืชไปในห้องนี้ได้ใช่ป่ะ แป๊บนึงนะฮะ ลองลองลองก่อนนะฮะ เราปลูกพืชในห้องนี้ เฮ้ย <laughs> ปลูกพืชได้แล้วตบมือสิครับ พอแล้วเสพติดการตบมือเหลือเกิน แล้วเราก็กดรับของรางวัลอีกนะฮะ ฟืบฟืบฟืบเดี๋ยวมาอ่าน quest กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ฮะเราได้ห้องอันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ของในตัวเราก็เต็มแป๊บหนึ่งนะ อันนี้มัน อันนี้คือแป๊บหนึ่ง อันนี้คือ Creative คือเหมือนไฟมันไม่จำกัดใช่ไหมอ่าโอเค ของในตัวมันเยอะมาก ขอฝากไว้ในนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะเอ่อโอเค ไอ้เจ้าเครื่องปั่นไฟอันนี้เนี่ยฮะ เราเอาถ่านออกมานะฮะ ไม่จำเป็นแล้วไม่จำเป็นพอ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 มันมี quest ติ่งตรงนี้หนึ่งอันเนี่ย อะไรเนี่ย หยอดน้ำมันเครื่องจักรได้ เขาบอกหยอดน้ำมันเครื่องจักรแสดงว่าอันนี้มันคือน้ำมันเครื่องจักรหรือเปล่า ซึ่งเราจะต้องเอาน้ำมันหล่อลื่นใส่เข้ามาในนี้ด้วยไหมเนี่ย เกี่ยวไหมเนี่ย อ่า ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้น้ำมันหล่อลื่นใช้ทำอะไร ฝากไว้ก่อนแล้วกัน ซึ่งในสมุด quest ฮะเขาบอกว่าให้ไปยืมมาจากห้องเกษตรกรรมก่อนได้อ๋อได้ได้ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเคืองใจนะผมเข้าใจว่ามันเคืองใจมากตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยฮะ เดี๋ยวค่อยเอาขนแกะมาคืน มันมีวิธีอยู่ มันไม่ได้ผิดกฎนี่ใช่ปะล่ะ คือเรามีทรัพยากรอะไรในพื้นที่แถวนี้ก็ยืมมาใช้ก่อนได้ ห้องห้องเกษตรอยู่ไหน ห้องเกษตรอยู่ไหนอ่ะนี่ไงห้องเกษตรที่เขาให้เรายืมมาใช้ก่อนนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เจ้ากล่องอันนี้นี่ไงโอเคฮะเราก็ทุบมาใช้ pickaxe ทุบนะฮะปึ๊บ โอเค อู้ อ่ะ quest complete เรียบร้อยอ่ะขอบคุณฮะ อ้าวเย่แล้วเราก็แปะคืนนะฮะแปะคืนแบบนี้แล้วก็แปะคืนแบบนี้แล้วเราก็วึบโอเคเหมือนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันสูบน้ำไม่ใช่แป๊บหนึ่งนะฮะเราต้องเราต้องสูบน้ำเข้าไปในระบบใช่ไหม <laughs> เออฮัลโหลแป๊บหนึ่งนะถ้าเกิดเราสะกิดย้อนทางแบบนี้มันก็จะเป็นการเอาน้ำเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมไม่ไม่ไม่เราต้องการเอาน้ำเข้าไปในนู้น โอเคฮะไอ้เจ้าห้องอันนี้เนี่ยฮะเป็นห้องที่มีความสวยงามมากดังนั้นฮะเรามาสำรวจซะหน่อยละกันซึ่งห้องอันนี้เนี่ยฮะเราน่าจะปลูกพืชได้ตามอัธยาศัยเลยละมั้งอันนี้มันเป็น biome อะไรแป๊บนึงนะอันนี้เราปลูกได้โอเคอันนี้ไอ้เจ้า hemp seed เนี่ยเราปลูกตรงนี้ไม่ได้หรือว่าเราสามารถปลูกบนนี้ได้หรือเปล่าอ๋อโอเคเราสามารถปลูก hemp บนไอ้เจ้าต้นนี้ได้งั้นเราฝากไว้ก่อนแล้วกันฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเออกด shift ได้ไหมกด shift ได้ไหมจุบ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  กด shift ไม่ได้อ๋อ <laughs> ชีวิตน่าเศร้าเหลือเกินคือถ้าเกิดมันกดปุ่ม shift ได้นี่ก็แบบอ่าสบายอ่ะระหว่างนี้เราก็อ่ะปลูกข้าวไประหว่างรอก่อนแล้วกันนะฮะปึ๊บไหนสำรวจกิ้งโอเคไหนดูสิฮะเข้าบ้าน มีเตียงด้วยนะฮะแล้วก็มีมี hemp seed ด้วยแล้วก็มีน้ำโอเคไอ้เจ้า straw นี่มันทำอะไรได้นะลืมมันสามารถทำดินวิเศษมันสามารถทำมันสามารถทำอะไรได้แหละเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันแล้วมีอะไรอีกฮะมีสาหร่ายนะฮะมี kelp เราเอาสาหร่ายออกมาได้ไหม สาหร่าย คือโอเคฮะสาหร่ายมันอยู่บนแคมป์ไฟเราฝากไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็มีอะไรอีกนะมีเมล็ดนะฮะแล้วก็มี มีสมุด enchant โอเคครับน่าสนใจเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็มีปุ๋ยอีกแล้วนะฮะอ่ะเราเอาปุ๋ยฝากไว้ในนี้ก่อนแล้วกันซึ่งในตัวเรานี่เรามีเมล็ดอะไรเนี่ย sugar cane โอ้โอเคฮะเดี๋ยวเราปลูกให้หมดเลยตอนเนี้ยถ้าเราปลูกอะไรได้เราปลูกให้หมดเลยดีกว่าอ่าข้างบนตรงนี้มีปุ่มเกี่ยวว่า เอ๊ะ <laughs> ดูนะดูนะดูนะ เอ๊ะ <laughs> มันมีปุ่มนะฮะแต่พอเรากดปุ่มปึ๊บปุ่มระเบิดนะฮะอ่ะโอเคฮะเพื่อความสวยงามแหละเข้าใจอันนี้คือเมล็ด sugar cane นะฮะเราปลูกพื้นที่ธรรมดาแบบนี้ไม่ได้แต่เราสามารถปลูก sugar cane แบบนี้ได้อ๋ออ๋อโอเคเยี่ยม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 นะฮะสวยงาม ซึ่งกดปุ่ม shift ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดปุ่ม shift ได้เฮ้ยโอเคกดได้ไหมอะซึ่งอันนี้ฮะมันมีไอเทม Crop Analyzer อยู่นะฮะซึ่งไอเจ้าไอเทมอันนี้มันจะทำให้เราสามารถวิเคราะห์คุณภาพของเมล็ดได้อ่า มีเขียนตรงนี้ด้วยนะฮะห้ามวิ่งบนพืชของคุณและอย่าทุบมันขณะที่ยังไม่โตพร้อมเก็บเกี่ยวอ๋อโอเคฮะเราจะไม่วิ่งบนพืชของเรานะฮะนี่มีแบตเตอรี่แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสวนเพิ่มเติมด้วยเฮ้ยเยี่ยมโอเค เราจะเราทำไงกับชีวิตดีฮะเราอ่ะเราปลูกตรงนี้หน่อยแล้วกันนะฮะนี่นี่เราแปะไปก่อนอ่ะแปะตึ๊ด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 นานี้แป๊บหนึ่งนะเวลาเราปลูกพืชเนี่ยฮะมันจำเป็นที่ต้องปลูกขั้นสูงขนาดนี้ด้วยเหรอเห็นป่ะเขาเขียนอยู่ฮะว่าพืชของคุณเนี่ยฮะเราจะต้องเอ่อได้รับสารอาหารในดินด้วยและความชุ่มชื้นจากดินคุณภาพอากาศก็ต้องดีถ้าเกิดสมมุติคุณสมบัติแบบในการปลูกมันไม่ดีพอเนี่ยพืชของเราก็อาจจะตายแมวได้อ้าวการปลูกพืชใน Minecraft นี่มันซับซ้อนจังแล้วถ้าอยากให้ปลูกพืชได้ดีที่สุดเนี่ยเราจะต้องเอา soul sand เนี่ยฮะมาปลูกเพราะว่ามันจะให้สารอาหารที่เยอะมากเออเหรอเออโอเคฮะเอาเออชีวิตนี้ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยคือคือหมายความว่าไงเราสามารถทำเอา soul sand มาอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอแล้วอย่างนี้เหรอฮะแล้วก็อย่างนี้ เฮ้ยได้ด้วยเหรอโอเคฮะ soul sand แบบนี้แล้วก็อย่างนี้เฮ้ยและระหว่างนี้ฮะ sugar cane ของเราก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเรากดคลิกขวาเพื่อเก็บเกี่ยวอ๋อโอเคนี่ไงเราก็เก็บ sugar cane เยี่ยมนะฮะเป็น sugar cane ที่ว่าแบบเออมันไม่รกลูกตาดีนะแล้วเราก็เอา sugar cane มาปลูกเพิ่มเติมแบบนี้ได้อ่า เยี่ยมเลยเย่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 ปกติ sugar cane ต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำใช่ไหมอันนี้เป็น sugar cane ที่แบบไม่ธรรมดานะฮะนี่ฮะเราก็จะปลูก sugar cane แบบนี้นี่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 เราขยาย sugar cane มาก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันขยาย sugar cane เยอะๆนะฮะสรุปแล้วนะฮะเราไม่ต้องกดปุ่ม shift คือการปุ่มกดเนี่ยกดปุ่ม shift แบบเนี้ย มันไม่ได้ช่วยให้พืชเติบโตเร็วขึ้นโอเคป่ะโอเคฮะเรามาปลูกข้าวกันดีกว่านะฮะ corn wall ซึ่งมัน ถ้าเกิดสมมุติเรามีเมล็ดพันธุ์ดีๆอย่างเงี้ยฮะแล้วถ้าเกิดเราอยากจะรักษาเมล็ดพันธุ์อันนั้นไว้เนี่ยเราก็สามารถโคลนเมล็ดของเราได้โดยการทำแบบนี้เมล็ดพันธุ์ที่ดีแป๊บหนึ่งแล้วเมล็ดพันธุ์ที่ดีคืออะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเออเรามีเครื่อง อันนี้มันเครื่องปั่นไฟนี่ไม่ใช่นี่ตอนนี้ฮะเรามี item อันนี้อยู่ใช่ไหม Crop Analyzer ไหนมาดูสิฮะว่ามันใช้งานยังไงเรากดคลิกขวาแล้วเราสมมุติเรามี sugar cane นะเราใส่เข้าไปในนี้ เอ่ออ่ะไม่ใช่นะฮะ เราทำแบบนี้อันนี้มันต้องใส่แบตเตอรี่อ๋อใส่แบตเตอรี่เข้าไปด้วยใส่แบตเข้าไปอ่าเข้าใจแล้วอ่ะเราใส่เมล็ดพันธุ์เข้าไปก่อนนะฮะปึ๊บ ไม่ใช่ใส่ sugar cane เข้าไปไม่ใช่เฮ้ อู้โอเคฮะเราเห็นบางสิ่งบางอย่างน่าตื่นเต้นนะฮะนี่ถ้าเกิดสมมุติเรามี crop analyzer อยู่ใช่ป่ะฮะแล้วเรามามองตรงนี้เนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าแบบเอ้ยระดับแสงเป็นยังไงอ่าระดับแสงเยอะมากน้อยขนาดไหนคุณภาพอาหารเป็นยังไงบ้างอย่างอันนี้คุณภาพอาหารมีอยู่แปดอ่ะแล้วอันนี้คุณภาพอาหารมีอยู่ศูนย์คุณภาพอาหารมีแปดเอ้ยแสดงว่าแสดงว่า soul sand นี่มีคุณภาพอาหารดีเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้คุณภาพอาหารสองอันนี้คุณภาพศูนย์แล้วแล้วคุณภาพอาหารหาจากไหนเนี่ยโอเคซึ่งเราก็สามารถเก็บ item ได้นะฮะฟึบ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 แล้วเราก็รู้สึกว่ามันรกจอมากเลยฟับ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 รกรกรกจอเกินไปไหมอะ <laughs> รกจอเกินไปไหมอะเอาเอาออกก่อนโอเคฮะเย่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 แล้วเราก็ได้ข้าวแล้วเฮ้ยมันคืออนาคต เราทำทำไมเราไม่ปลูกข้าวอะ <laughs> เออเอาเอาใช่ป่ะเราควรจะปลูกข้าวให้มันเยอะๆนี่นี่เรามานั่งปลูก sugar cane ทำเพื่ออะไรเนี่ยแล้วเราก็ปลูกข้าวแบบนี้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 น่าจะใช่อ่ะใช่ไหมนี่ไงเห็นป่ะฮะมันมีสีเขียวๆอยู่น่าจะใช่แหละโอเคขอขอมีอาหารกินก่อนแล้วกันนะฮะคลิปนี้แล้วเดี๋ยวอนาคตเราค่อยมาทำข้าวให้มันมีคุณภาพที่ดีกว่านี้ฮะตอนนี้ขอแบบลวกๆไหนๆก็แล้วฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนพื้นตรงนี้เนี่ยให้มันเป็น soul sand ไปเลยแล้วกันนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้แบบเออปลูกพืชเร็วๆหรือมั้งมันจะได้มีอะไรดีๆนะฮะแล้วเราก็ได้เมล็ดพันธุ์อะไรมาด้วยขอลองดูซินี่เราวิเคราะห์เมล็ดพันธุ์ได้ไหมฟึบอ่านี่ไงฮะสามารถ สามารถไม่เห็นได้อะไรเลยนะฮะก็เหมือนกับว่าเออเป็นเมล็ดพันธุ์ขั้นแรกอะไรอย่างนี้อ่ะโอเคฮะอ่ะก็ดีก็ดีก็ดีอ่ะเราปลูกไปปลูกไปก่อนนะขอข้าวกินก่อนเพราะความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราปลูกพืชบนไอ้เจ้า soul sand พวกเนี้ยฮะมันเติบโตค่อนข้างเร็วดังนั้นโอ รู้สึกจะมีบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้องกับพื้นที่ตรงนี้นะฮะเห็นหรือเปล่าฮะคือเราปลูกบน soul sand ถูกต้องป่ะฮะแล้วดูตรงเนี่ยมันจะเขียนอยู่ว่า water ศูนย์ทับสองร้อยนั่นก็หมายความว่ามันไม่มีน้ำเลยใช่ไหมอ่ะนั่นก็หมายความว่าตรงนี้มันปลูกไม่ได้ อารมณ์ประมาณคือปลูกแบบดินเหมือนเดิมอ่ะดีอยู่แล้วมาปลูกบน soul sand ทำแมวอะไรเราอาจจะยังปลูกไม่เป็นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยศึกษาเอาฮะอันนี้มันเป็น mod แบบปลูกพืชขั้นสูงไงและตอนนี้ฮะเราก็ได้เริ่มปลูกข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เรามีชีวิตที่ดีมากขึ้นเดี๋ยวอนาคตเราก็อาจจะทำฟาร์มต่อแล้วก็คัดเลือกเมล็ดพันธุ์อะไรให้มันดีกว่านี้นะฮะนี่แล้วเดี๋ยวพอเรามาทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมีเมล็ดพันธุ์อื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะมันคือคลิปถัดๆไปฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายซีรีส์นี้เพิ่งจะเริ่มต้นเองฮะถ้าเกิดคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสนุกมากสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊าย